สวัสดีครับ ผมหมวด KTM นะครับ จากช่องมิตซูไทยแลนด์ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม 13 นะครับ วันนี้ผมจะพาผู้ชมทุกท่านนะฮะมารับชมกับการ Modify แล้วก็ตกแต่งอุปกรณ์ accessory ต่างๆ บนรถยนต์ mitsubishi triton 4 ประตูคันนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น model year ปี 2023 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ทุกรุ่นในรุ่น 4 ประตูยกสูงแต่งแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ โมเดลคันที่ผมกำลังรีวิวอยู่เป็นรุ่น Triton Athlete ตัวขับ 4 ก็คือตัวท็อปสุดในบรรดา 4 ประตูของ Triton นั่นเอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,196,000 บาท นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันก่อนว่าคันนี้ Modify จากรูปลักษณ์เดิมที่มันเป็นตัว Athlete เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้า ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ สเกิร์ต ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วจะไม่มีไฟ Daytime Running Light และจะไม่มีหูหลอกคันนี้ใส่เป็นสเกิร์ตหน้า RBS แบบนี้นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีหูลากสีดำเงาแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ตัว C ในรุ่นตัว Triton Athlete จะเป็นสีดำจากโรงงานมาอยู่แล้ว ถ้าเป็นรุ่นอื่นเราก็ทำการครอบให้เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ตัวครอบไฟตัดหมอกเราก็ติดตั้งให้ ในส่วนของตัวไฟหน้าเราก็ทำการครอบนะครับ เป็นสีดำเงา พร้อมกับเส้นสายสีแดงแบบนี้เลยนะฮะ เราติดตั้งให้ฟรี ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ เดิมๆจากโรงงาน ถ้าเป็นตัว Athlete จะมีคำว่า Mitsubishi แบบนี้มาให้นะครับ นี่ฮะด้านหน้า แล้วก็ส่วนตัวฝากระโปรงเราก็ติดตั้งโลโก้ Triton Sport ให้แบบนี้เลย ทุกรุ่นนะครับเราจะแต่งเป็นคอนเซปต์แบบนี้นะครับ มันจะดูสวยและลงตัวมากๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ เราก็ติด ซุ้มล้อ RBS แบบมีหมุดนะครับ ขนาด 6 นิ้วให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อใส่เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ สีดำเงา แต่เรารัดยางใหม่นะครับ เป็นยาง AT เป็นของ BF นะครับ ก็ ขนาดยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะฮะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ บันไดข้าง เราเปลี่ยนเป็นตัวงาน Hamer ให้ เวลาเปิดประตูก็จะมีไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะครับ เพื่อ ความสะดวกสบายในการก้าวขึ้นรถนั่นเอง นี่ครับด้านข้าง มือจับเราก็ ติดตั้งในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดให้ แล้วก็ด้านบนนะฮะ ติดตั้งราวหลังคา ตัวนี้เป็นราวหลังคาแท้นะครับ บรรทุกหนักได้ด้วย นี่แบบนี้เลยนะครับ แต่เรามาดูด้านข้างด้านนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวกันสาดเราก็ติดตั้งให้นะครับ แล้วก็ด้านท้าย จริงๆแล้วเนี่ย ตัว Athlete เนี่ยเดิมๆจากโรงงานมันจะมี roll bar มาให้นะครับเขาเรียกว่า styling bar แต่คันนี้ถอดออกไปเลย แล้วเราก็ใส่ตัว roll bar แขนสั้นของตัว Hamer ให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างรถนะครับ ลอกออกเลยนะครับ เดิมๆที่ติดมาจากโรงงานเราลอกออกเลย เราจะติดสติกเกอร์ใหม่ตามคอนเซปต์ของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการ ด้านท้ายนะฮะในส่วนของตัวไฟท้ายเราก็ทำการครอบไฟท้ายให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กันชนท้ายเราใส่เป็นงานเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของตัว Hamer เหมือนกัน คันนี้ใส่ Hamer ทั้งคันนะครับ ยกเว้นด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวในช่องตรงนี้ ช่องนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งเป็นหัวบอลไว้สำหรับลากจูงให้นะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับ ที่ติดตั้งกับตัวกันชนท้ายใช้ได้ทั้งหมดนะฮะ นี่กันชนท้ายมีตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย นี่ครับคอนเซปต์การแต่งรถนะครับ ดูสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ รถทุกรุ่นในส่วนของตัว 4 ประตูไททันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว GLS ตัว GT GT Premium นะครับ สามารถแต่งแบบนี้ได้หมดเลย แต่คันนี้ โดดเด่นยิ่งกว่าคือ ตัว Athlete แต่เรามาแต่งเป็นตัว Off Road นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ด้านในตัว Triton Athlete เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ เบาะจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังสี่ก้านแบบนี้ แล้วก็ไล่ตะเข็บเป็นสีส้ม มี Paddle Shift ให้นะครับ ระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ ตัวเบาะ นี่ตัวเบาะก็จะเป็นแบบปรับ 8 ทิศทางด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด 7 ใบนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ แล้วก็ด้านบนเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีกล้อง บันทึก สำหรับขับขี่ด้วย แล้วก็มีตัวกล่องเรดาร์ไว้สำหรับตรวจจับคนข้ามถนนนะครับ ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับ นี่จะมีตัวจอยสติ๊กไว้สำหรับ ปรับเปลี่ยนในส่วนของการขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง ด้านบนจะเป็น 4 Air นะครับ นี่ ถ้าเป็นตัวไททัน ที่ลงท้ายด้วยพรีเมียมจะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ใบ แล้วก็จะมี 4 Air ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ฮะ โปรโมชั่นนะครับ แต่งฟรีดอกเบี้ยพิเศษ ประกันภัยชั้น 1 ฟรีค่าจดทะเบียนนะครับ พร้อมส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์มิตซูบิชิปี 2023 นะครับ เป็น model year ปัจจุบันนะฮะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ชอบแนวนี้ชอบแต่งแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ผมเชื่อเลยว่าลูกค้าจะต้องถูกใจโปรโมชั่นที่ผมจัดให้แน่นอนนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ add ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนี้มาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ใกล้ไกลไม่สำคัญนะครับ ผมมีฟรีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ